ปลากลับมาตั้งแล้วเนาะ แล้วเราก็เอา เพิ่มสีสันสวยงาม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับครัวกายพันธุ์อีกแล้วนะคะ นี่ก็เป็นวัตถุดิบของเราในวันนี้ เรามีปลากระพงมา2ตัวนะคะ แล้วก็บรรดาผักทั้งหลายนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไรไปติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีปลากระพงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำกันที่เราต้องหั่นเนี่ย เพราะว่าที่นึ่งของเรามันอันเล็ก เราต้องมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็มีอันนี้ กระเทียม ขิง พริกชี้ฟ้าแดง เห็ดหอม แล้วก็ขึ้นช่าย ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็มีนี่น้ำมันงา ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอย ก็น้ำตาลทรายนะคะ อุปกรณ์เรามีแค่นี้ น่าจะเดากันออกแล้วนะคะ ว่าเราจะทำเมนูอะไร งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ โอเค ก่อนอื่นเลย เราต้องลองจานนะคะ ตบกระเทียมนิดหน่อย ทีนี้เราก็หั่นขิง เป็นแผ่นใหญ่ๆนะคะ สัก 4-5 อัน เอาอันนี้ออกไปก่อน ลองเอาไว้ในจาน ทีนี้นะคะ เราก็ปลาเรามี2ตัว วันนี้เราจะทำเป็น2จาน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปให้น้าด้วย ก็เรียงไปเลย หนึ่ง ตัวหนึ่งมันก็จะมีหัวกับหางเนาะ โอเค พอเราได้อย่างนี้หนึ่งจานแล้วเราก็เอาไปใส่ที่นึ่งแล้วก็ตั้งไฟกันเลยค่ะ โอเคอันนี้เราก็ตั้งเตากันเลยนะคะ ในหม้อก็ใส่น้ำแล้วก็มีที่นึ่ง
ใส่น้ำเท่าไหร่บอกท่านผู้ชมด้วย
น้ำเอาไว้นึ่ง <laughs> กะประมาณเอาให้พอนึ่งปลาเราสุกประมาณ 7-10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งปิดฝาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ปลา ระหว่างรอนะคะเราก็มาเตรียมเครื่องเพื่อเอาไว้ใช้โรยหน้าปลาของเรานะคะเราก็หั่นเลยค่ะขิง ที่เราซอยเป็นเส้นนะคะ จะใส่ขิงเยอะหน่อย จะได้หอม
มีเด็กมาเยี่ยมครับท่านผู้ชม วันนี้ครับเด็กจีนครับ
นะคะ ว้ายลวง เอาถุงขยะมาหน่อยครับผู้ช่วย
ผู้ช่วยถุงขยะ
พริกชี้ฟ้าด้วยจ้าแล้วก็ซอยเลยจ้า ทำไมร้านอาหารเขาซอยเป็นเส้นสวยแต่ของเรามันจะใหญ่นิดนึงนะคะเราทำกันครั้งแรกนะคะเมนูนี้ ล้นจานแล้ว
เอาจานเพิ่มไหม
อันนี้เราเตรียมไว้สำหรับ1เซตก่อนนะคะ จานมาอีกลูก
จานครับผู้ช่วยมาแล้วปลาวิเศษ
เดี๋ยวอีกเซตหนึ่งเดี๋ยวเราแยกจานไว้ก่อนเนาะจะได้ดูง่ายๆว่า ของมันประมาณเท่าไหร่ โอเค ของเราก็ครบเรียบร้อย แล้วก็เหลือน้ำปรุงนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูปลากันเลยจ้ะ ว่าน้ำร้อนแล้วยัง ไป นี้น้ำเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ แล้วก็เปิดฝาเลย เริ่มแล้วแหละ เราก็เอาปลาที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปนึ่ง นี่ ว้าว นี่จ้ะ ประมาณ 7-10 นาทีนะจ๊ะ ให้ปลาเราสุกนะจ๊ะ โอเค รอกันเลยจ้ะ โอเค ตอนนี้ปลาเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดู
ว้าว
ขั้นตอนต่อไปเราก็ตักน้ำปลาออกนะคะ นิดหน่อย ที่จริงต้องยกมาเทเนาะ แต่ว่าเนื่องจากที่นึ่งเรามันเล็ก เรามันยากนิดหนึ่ง เราเอาน้ำปลานะคะ ตักมา แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาผัดน้ำซอสราดเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำซอสราดนะคะ เป็นน้ำซีอิ๊วเนาะ ไว้ราดปลาเนาะ ก็นี่เลยจ้ะ ซีอิ๊วขาว 1 2 3 ช้อน น้ำมันหอย 1 ช้อนนะ โอเค น้ำตาลทรายสัก 1 ช้อน โอเค น้ำมันงา 1 ช้อนจ้ะ เรียบร้อย เราก็ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนี่คือน้ำปลาเมื่อกี้ที่นึ่งเนาะ เราก็เอามาใส่รวมเลย เดี๋ยวเราไปตั้งเตาแก๊สกันจ้า โอเค เรามาตั้งกระทะเลยนะจ๊ะ พอเราตั้งกระทะเสร็จ เราก็เอาน้ำปรุงเมื่อกี้ที่เราผสมเอาไว้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ชื่อ ใส่ลงไปแล้วเนาะ เราก็คนให้มันข้นนิดนึงแล้วเราก็ใส่เห็ดหอมเข้าไปผัดให้พอสุกนะจ๊ะ เห็ดหอมจะช่วยทำให้ ปลานึ่งของเราหอมมากขึ้นนะจ๊ะ เห็นไหมคะอันนี้ น้ำราดของเรามันก็จะเริ่มข้นแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวให้เห็ดหอม สุกอีกนิดนึง ประมาณนี้ได้แล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราเอาไปราดปลากันเลย ปลากลับมาตั้งแล้วเนาะ แล้วเราก็เอาน้ำราดเมื่อกี้นะคะ ราดลงบนตัวปลาให้ทั่วเลย โอ้ว้าว จะบอกว่าหอมมาก หอมจริงๆ ยังไม่เสร็จนะ ชิ้นอัดอยู่ไหม
อัดอยู่
ทีนี้นะคะ เราก็โรยขิง นะ จานเราใบเล็กนะ ขิงเรา แต่ละชิ้นใหญ่ใหญ่ ใหญ่มาก พริกชี้ฟ้าแดงนะจ๊ะเพิ่มสีสันสวยงาม โอ้ว้าว หิวข้าวแล้ว จากนั้นก็ ขึ้นช่ายต้นหอมผักชีโปะลงไปเลย
ดูครับ
จานเราเล็กไปแล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่ใส่เยอะๆ เราชอบหอมๆ แล้วเราก็ปิดฝาไว้สักประมาณ 3-5 นาที เดี๋ยวเรากินได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูปลานึ่งซีอิ๊วของเราเลยนะจ๊ะ ว้าว โอ้โห ผักเยอะมาก มองไม่เห็นกันเลยทีเดียว ไม่เห็นปลากันเลยทีเดียวนะจ๊ะ โอเคได้แล้วพร้อมกินนะจ๊ะ ข้าวสวยร้อนๆกันเลยจ้า ปลานึ่งซีอิ๊วยั่วๆจ้า